ก่อน เสียชีวิต ถ้าเรายังรู้สึกตัว เราจะแยกกายแยกจิตอย่างไรเจ้าคะ โอ้โห การแยกกายแยกจิตนี่เป็นเรื่องที่ลึกซึ้งมากเลย คุณจะทำอย่างไรก่อนจะตายจะเสียชีวิตถ้าเรายังรู้สึกตัวอยู่ จะแยกกายแยกจิตอย่างไร มันตอบยากมากเลยตรงนี้ คุณจะยอม ตายเพราะความรู้สึกตัวอยู่ โดยการแยกกายแยกจิต หรือ โอ้โหมันไม่ไหวแล้วจะตายแล้ว ปล่อยไปเลยดับไม่ต้อง คิดนึกไม่รู้สึกตัว ดับไปคุณก็จะเบาคุณจะสบาย มันก็จะดับมันก็จะ ไปเลยตามเหตุปัจจัยแล้วมันก็จะตายไปอย่างหยุด เพราะงั้นการจะให้สงบก็คือดับจิตไปเลยสงบ ส่วนการที่จะตายอย่างรู้ตัว คุณก็ต้องรู้ความจริงของการแยกกายแยกจิตให้ชัดโดยเหตุโดยผลชัดเจน ยิ่งคุณรู้กายจิต อย่างแยกได้ชัดเจนเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งจะสามารถ ไม่มีความทุกข์ไม่มีความเดือดร้อนไม่มีความลำบากลำบนอะไรได้จริง เพราะเข้าใจได้ปัญญา ว่าอ๋ออันนี้มันต้องเป็นเช่นนี้อันนี้มันต้องเป็นเช่นนี้ มันก็ไม่ติดใจอะไรมันก็ไม่มีการขัดแย้งไม่มีการ ขบขัดอะไรมันก็ ปล่อยไปสบายโดยแจ้งแจ้งโดยสว่างสว่าง ก็เป็นการรู้ชัดปัญญา อันนี้เหตุนี้นี่หมดเหตุปัจจัยแล้วมันก็ไปอย่างนี้สุดท้ายมันก็ จะตาย หรือจะสูญ มันก็จะรู้มันจะหมดมันจะไม่มี มันจะสลายไปเราก็จะเข้าใจอย่างชัดเจนว่าอ๋ออาการอย่างนี้เป็นอย่างนี้ นะ ยิ่งเราเองมีจิตใจบอกว่ามันจะสงบแล้วเราก็จะจบแล้วอย่างพระอรหันต์เนี่ย เพราะงั้นพระอรหันต์จะไม่ตั้งจิตต่อจะตายอย่างศูนย์โอ้สบายมากง่ายเบาจบก็หายไปเลย ไม่มีอะไรตุกติ๊กตุกติ๊กอะไรเลย แต่ถ้าเรายังจะเกิดอยู่มันก็จะต้องมีเหตุปัจจัยให้เรา นั่นแหละเราก็จะต้อง ศึกษาแล้วก็สร้างจิต มีปัญญาที่สูงที่อยู่รู้ทัน แม้รู้ จะตายอย่างมีเหตุปัจจัยยังมีเหตุปัจจัยมันยังมารบกวนเราอยู่เราก็ต้องรู้เอาก็ต้องรบกวนที่เพราะว่าเขายังมีเหตุปัจจัยเขายังยึด ยังถืออย่างไรอยู่เขาก็ต้องมา สัมผัสกับเรามากระทบกับเรามาทิ่มแทงเราอยู่ก็ธรรมดา ถ้าเข้าใจแล้วเขาก็ต้องทิ่มแทงเราก็ยอมจำนวนเขาทิ่มแทงมันก็ไม่มีอะไรมากขึ้น ก็แค่นั้นก็จบมันก็เบานะ นี่ก็ขยายความผู้ที่ฟังเข้าใจก็ฝึกฝนเป็นอย่างที่อาตมาว่า คุณก็จะรู้เองว่าอ๋อมันเป็นเช่นนี้ บางคนก็จะไม่ทุกข์ร้อนอะไรมากมาย ทีนี้อาตมาอยากจะเอาอันนี้เป็นเหตุปัจจัยในการที่จะอธิบายการแยกกายแยกจิตอีก แยกกายแยกจิตอีกที การจะเข้าใจคำว่ากาย แยกกาย คำว่ากายมันเกี่ยวกับจิต ถ้าคุณยังมีชีวิต กายของผู้ที่ยังมีชีวิตเกี่ยวเนื่องกันเป็นเทวะเป็นสิ่งสอง คุณยังไม่แยกเด็ดขาดจนกระทั่ง ตายสูญ ตายอย่างปรินิพพานเป็นปริโยสารคุณก็ต้องมีสองอยู่ตลอดกาลนาน ยังไงยังไงก็ต้องมีสอง เพราะงั้นความรู้ที่เราจะรู้ว่ามีสองแล้วเนี่ยมันมีทุกข์ ของกายนี่คือ ทุกข์ที่เรายังยึดในความเป็นจิตนิยาม จิตนิยามเนี่ยที่โง่ เป็นอุตุนิยามมันไม่โง่ไม่ฉลาดอะไรมันเท่าที่มันรู้ ตายมันก็ตายเฉยๆไม่ทุกข์ไม่ร้อนอะไร ได้เกิดอีกมันก็เกิด หมดเชื้อเกิดไม่ได้มันก็สูญไปเฉยๆไป พืช อุตุยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยมันไม่มีสุความรู้สึกไม่มีความรู้อะไรเลย พืชมันก็ตายมันก็สูญจะเกิดก็เท่านั้นเกิดก็ได้ก็เกิดอยู่เกิดไม่ได้ก็สูญ สูญก็สูญไป ไม่เดือดไม่ร้อนอะไรมันก็สูญได้ เชื้อมันยังมีอยู่มันก็เกิดต่อเชื้อไม่มีมันก็สูญ พืช ทีนี้สัตว์ นี่แหละมันยึดกายเป็นเรา สัตว์มันยึดกายเป็นเราได้ความเป็นกายแล้วโอ้โหมันยึดจริงๆเลยนะสัตว์นี่ ยึดกายเป็นตน จะต้องให้ได้ดังใจกายก็เป็นเราเป็นของเรามันจึงทุกข์มาก แต่มันไม่รู้ทุกข์มันก็จะต้องทุกข์ไปแล้วมันก็ยึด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 จนกว่าจะมีปัญญารู้ว่า โอ้ยวางดีกว่า ภูมิธรรมถึงขั้นที่จะวางกายวางร่าง ว่าไม่ใช่ของเราเนี่ยมันต้องอาริยบุคคล มันข้ามขั้นมันถึงขั้นโลกุตระข้ามขั้นโลกีได้จริงๆนะเพราะความรู้ที่จะแยกพระพุทธเจ้าตรัสรู้อุตุนิยามพีชนิยามจิตนิยาม โดยกรรม แล้วก็ส่งไว้เรียกว่าธรรมะ ทรงไว้ เป็นธรรมะที่จะมีธาตุสอง ทรงไว้ปรุงแต่งกันอยู่เป็นเทวะเป็นคู่ไปตลอด แยกธาตุแยกธรรมได้ ทีนี้เราก็ต้องมาเรียนรู้พระเจ้าถึงสอนเรื่องแยกกายแยกจิตภิกษุทุกองค์ อุปัชฌาย์จะให้กรรมฐานต้องเรียนรู้การแยกกายแยกจิต แยกกายแยกจิตต้องศึกษาจากกรรมฐานห้า ผมขนเล็บฟันหนัง ซึ่งเป็นสิ่งที่มันอยู่ในร่างกายเรา เพราะฉะนั้นผมก็ดี ขนก็ดี เล็บก็ดีฟันก็ดีผิวหนังก็ดี ผิวหนังนี่มันละเอียดยากที่จะเอามา หยิบมาอธิบายเป็นชิ้นเป็นรายละเอียด ผมก็ยาวไป ขนก็เล็กละเอียดเกิน ฟันก็ แหม มันเชื่อมต่อระหว่างประสาท ก็ยากแยก เล็บง่ายที่สุด เรื่องอธิบายแยกกายแยกจิต เอาเล็บมาเป็นตัวอย่างในห้านี่แหละ ก็แยกได้ทั้งห้าเหมือนกันน่ะ เหมือนกันถ้าเข้าใจแล้วมันจะมีจิตไปเกี่ยวกับวัตถุ จิตไปเกี่ยวกับวัตถุ อย่างไรแค่ไหน เพราะเล็บเราเนี่ย เมื่อไรเป็นกาย เล็บของเรา ถ้าเรา ตัด เล็บที่ยาวออกมาพ้นประสาทแล้ว เล็บที่ยาวออกมาพ้นประสาท ที่จะรับรู้สึกแล้ว พ้นแล้ว ประสาทเราเนี่ยจิตวิญญาณจะอยู่กับประสาทในขนาดหนึ่ง พอพ้นประสาทแล้ว มันก็ไม่ไป จิตวิญญาณก็ไม่ไป ประสาทพ้นแล้วมันไม่ไป กับเล็บแล้ว แต่เล็บก็ยาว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 ไปได้ ไอ้ที่ยาวพ้นเป็นประสาทไปนั่นน่ะมันก็ยาวๆไปได้อยู่ เมื่อมีอาหารเลี้ยงมันก็จะยาวยาวยาวไปได้ อันนี้มันยังเป็นชีวะ ยังไม่ใช่อุตุ อุตุไม่ใช่ชีวะ มันยังมีชีวะแต่มันไม่มีเวทนามันไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดอะไรมันไม่มีทุกข์สุขมันไม่มี เพราะฉะนั้นบาปไม่มี บุญบาปอกุศลกุศลอะไรมันไม่มี เพราะฉะนั้นจึงไม่เกี่ยวกับจะไปสร้างวิบากกรรมกับเรื่องชีวะระดับนี้แต่อันนี้ระดับนี้จึงเรียกว่ามันเป็นชีวะระดับพีชะ ระดับพืช เล็บที่ยาวอยู่แต่ไม่รู้ไม่เจ็บไม่ปวดไม่อะไรจิตวิญญาณไม่ต่อแล้ว เพราะฉะนั้นจิตของเราก็จะจบอยู่แค่ มัน เป็นชีวะในระดับจิตนิยาม พอมาเป็นพ้นจิตนิยามเป็นพีชนิยาม แม้จะมีชีวะอยู่ชีวิตอยู่ไม่ใช่กายแล้วแหละ